ทีนี้คุณวนิดาแนะนำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า แนะนำคุณผู้ชมไปด้วยนะคะว่าวิธีใช้ที่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ยังไงนะคะอ่ะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยค่ะ
วิธีใช้นะคะที่ถูกต้องเนี่ย หลังจากที่ เรานะคะออกจาก บ้านนะคะเผชิญมลภาวะต่างๆนะคะมากมายกลับเข้าบ้านมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาใช้เบื้องต้นเลยคือ Pure Health Mind นะคะ
ค่ะ
Pure Health Mind นะคะตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องให้หน้าเปียกน้ำ
อืม
นะคะไม่ต้องเลยนะคะเราก็เปิด Pure Health Mind นะคะแล้วก็บีบเนื้อเจลออกมา
ค่ะ
นะคะนวดนะคะทั่วใบหน้า
ค่ะ
ในขณะที่ผิวแห้งนะคะไม่ต้องเปียก
แสดงว่ากลับบ้านไปสมมติหน้าแบบเนี้ยแต่งหน้ามากลับเข้าไปถึงบ้านปุ๊บล้างมือให้สะอาดนิดนึงผิวแห้งผิวหน้าแห้งอยู่บีบมาใส่มือแล้วนวดเลยก็จะเหมือนกับถ้าเป็นเครื่องสำอางก็จะหลุดออกมาเลอะๆทั่วหน้าเนี่ยนะคะก็นวดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเรานวดเรื่อยๆเลยนะคะพอนวดเสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็จะใช้สำลี
อืม
นะคะใช้สำลีเช็ด
ค่อยๆเช็ดออกมา
นะคะใช้สำลีเช็ดตามขน
ค่ะ
นะคะตามขนเราจะไม่ย้อนนะคะเช
อืม็
ดออกเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะพอเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูที่สำลีอะค่ะมันจะดำนะคะถ้าอย่างท่านที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยคุณออกไปเจอมลภาวะเขม่าวควันต่างๆเช็ดออกมาก็จะคล้ำๆดำๆเขม่านิดนึง
อืม เจอฝุ่น ค่ะ นี่หรือที่อยู่บนหน้าเราเป็นดำๆคราบเลยแต่ถ้าใครแต่งหน้านี่ชัดเลยนะออกมาเป็นแบบสีแป้งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะใช้ตัวนี้เช็ดสำลีเช็ดออกไปนะคะเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคเราก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่า
ค่ะ
นะคะเราล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน
ล้างน้ำเปล่าก่อนครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราล้างหน้า นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเจลใสล้างหน้านะคะ Pure Health Gel เราก็กดลงมาเล็กน้อยนะคะเพราะว่ากดนิดเดียวนี่ทำความสะอาดได้เยอะมาก
อืม ล้างได้ทั้งหน้าเลย
ใช
ใช่
่
นะคะแล้วก็ ใช้เจลล้างหน้ากดแล้วก็ล้างนะคะจนเป็นฟองนะคะนวดจนเป็นฟองเนี่ยเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง
อืมก็เสร็จขั้นตอน
เสร็จขั้นตอนแล้ว
ค่ะ
ในส่วนนี้บางคนเนี่ยก็คือโอเคแล้วแต่บางคนเนี่ยรู้สึกเหมือนหน้ายังไม่สะอาดอะไรเงี้ยของเรานะคะเป็น pH balance
ค่ะ
นะคะ pH balance คุณไม่ต้องกังวลเลยคุณสามารถล้างซ้ำได้2รอบ3รอบ
อ๋อบางคนบอกรู้สึกว่าเป็นคนแต่งหน้าล้างแล้วแบบเอ๊ะอยากจะล้างอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความสบายใจก็คือล้างได้อย่างตัวน้องเองนี่แต่งหน้าไหมคะปกติ
ใช่ค่ะ ถามว่าแต่งหน้าไหมมีบางครั้งค่ะที่ต
บางครั้ง
ใช่ค่ะที่ต้องแต่งหน้า
ค่ะ อืมก็ใช้ได้แล้วแต่
ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะเอาละหลังจากนั้นทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ
ทำความสะอาดนะคะล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเช็ดหน้าให้แห้งนะคะเป็นปกติ2ตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุง
ค่ะ
นะคะการบำรุงเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปว่าเราต้องเช็คสภาพผิวของเราก่อนนะคะว่าผิวเราเนี่ยผิวแห้งผิวมันผิวเป็นสิวผิวบอบบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเช็คสภาพผิวเสร็จปุ๊บเราก็เลือกผลิตภัณฑ์บำรุงให้เข้ากับสภาพผิวหน้าเรา
ค่ะ
บางคนผิวแห้งเราก็จะใช้ Pure Health Moist นะคะตัวนี้เนี่ยเปิดฝาออกมานะคะแตะเนื้อครีมเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทาทั่วใบหน้า
อืม ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะซึมได้ดีมากๆสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งมากๆนะคะ ผิวแห้งมากๆเวลาเราทาลงไปเนี่ยมันจะซึมเร็วมากเลย
เข้าสู่ผิวเลย
ใช่ เราสามารถทาเติมลงไปได้ซ้ำ นะคะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งมากๆ เติมซ้ำได้เลย
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้ที่มีผิวธรรมดาเงี้ยก็ครั้งเดียวก็จบไม่ต้องเติม
ค่ะค่ะ
นะคะ
และอย่างที่น้องเขาใช้ตัวไหนนะคะที่บอก
ใช้ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือสำหรับคนที่มีผิวมัน
ตัว ผิวมัน
ผิวมัน
รีไฟเซรั่ม
นิดนึงอย่างนี้ต้องใช้ยังไงคะ
ใช่
ตัวนี้นะคะกดนิดเดียวเหมือนกันนะคะ เกลี่ยตรงทาตรงบริเวณผิวที่มัน
ค่ะ
นะคะ เพียงเท่านี้ก็โอเคละ
นะก็นิดนึงก็แล้วแต่เนอะบางคนบอกหน้าไซส์ไม่เท่ากัน <laughs> ไซส์ใหญ่หน่อย่ก็อาจจะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือขนาดประมาณเม็ดถั่วเขียวนิดนึงแล้วก็ใช้เกลี่ยปกติทานี่คือเกลี่ยยังไงคะก็เกลี่ยขึ้นอย่างนี้ปกติ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ ค่ะ เกลี่ยขึ้นค่ะ
เกลี่ย
ไม่ใช่ไปถูถูถูแบบนี้ไม่ได้นะคะก็ค่อยๆแล้วก็เว้นรอบดวงตาเอาไว้
ค่ะ
ต้องค่อยๆนิดนึงเพราะว่าการที่เราถูแรงๆเนี่ยมันขึ้
เพิ่ม
ขึ้นรอยริ้วรอย
ใช่ค่ะ
นรอยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าของเราเนี่ยมีหน้าเดียวเราก็ต้องใช้แบบดูแลแบบทนุถนอมนิดนึง
เบาๆค่อยๆแตะไปนะคะอย่างน้องนี่คือใช้เช้าเย็นเลยหรือเปล่าคะตัวนี้
ค่ะ คือใช้เช้าเย็นเลยค่ะ
อ๋อเป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาล่ะแล้วตัวอื่นๆก็คือเหมือนกันวิธีใช้ค่ะ
วิธีบำรุงเนี่ยจะเหมือนกันต่างกันแค่ว่าไอตัว Pure Health Con เนี่ยเราจะลงท้ายสุด
ยังไงก็ได้จำง่ายๆกันแดดไว้สุดท้าย
นะคะ ไว้สุดท้ายก่อนออกจากบ้านแต่ไม่ต้องใช้กลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่มีกันพระจันทร์
ค่ะ <laughs> บางคนแบบเอ๊ะเอาไว้สุดท้ายเดี๋ยวตอนกลางคืนก่อนนอนไม่ต้องทานะคะกันแดดไม่ต้องกันแล้วก็บำรุงปกติทั่วไป
นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้บางคนสงสัยว่าเอ๊ะพอมีหลายตัวแล้วเนี่ยเราจะใช้ยังไงล่ะบางคนไม่คุ้นบางคนคุ้นอาจจะแบบแหมปกติครีมเป็น
อืม
10-20 กระปุกอยู่แล้วก็คุ้นเคยแต่บางคนไม่คุ้นเคยสมมุติทำความสะอาดหน้าเสร็จเราทาตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องรอทิ้งระยะเวลานานแค่ไหนยังไงเราถึงจะบำรุงต่อกันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ในส่วนนี้นะคะลำดับการใช้นะคะ
จริงๆแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่ Pure Health Mild อันดับ1นะคะ Pure Health Gel ที่2 อันนี้คือผลิตภัณฑ์ล้างหน้า
ล้างหน้า
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงตามสภาพผิว
ค่ะ
นะคะ ผิวมันใช้ของผิวมันผิวแห้งผิวแห้งถ้าคุณทั้งมันทั้งแห้งคุณก็ต้องใช้เยอะๆนะจะได้ขายได้เยอะๆไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะ
จะได้บำรุงดีๆแต่ทีนี้ระยะเวลาคือมันต้องเว้นนานไหมหรือใช้ต่อกันไปแค่ไหนหรือจะดูว่าแบบบางคนแบบเอ๊ะทาอันนี้แล้วไปทาอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ครีมของเราเนี่ยค่อนข้างจะซึมเร็วมาก
อืม
นะคะ ในเรื่องของการทาเนี่ยแทบจะทาต่อเนื่องกันได้เลยนะคะแป๊บเดียวก็จะเริ่มหมาดแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะลำดับการใช้ก็จะใช้ ล้างหน้าเสร็จนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงถ้าหน้ามันก็ใช้รีไฟเซรั่ม
อืม
นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาหน้าหมองคล้ำนะคะ คุณก็ใช้ White Serum ทาต่อ
ค่ะ
นะคะ หลังจากใช้ White Serum เสร็จปุ๊บนะคะ ผิวคุณแห้งคุณต้องการการบำรุงมากๆ คุณก็ใช้ Pure Health Moist ทาตาม นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว Pure Health Con
อื
นะคะแต่ถ้าหากว่าคุณผิวแห้งอย่างเดียวนะคะคุณผิวไม่มันคุณก็ดึงตัวนี้ออกนะคะคุณก็ใช้เรียงลำดับไปตัวไหนไม่ใช้ก็ข้ามไปเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะไม่ยากก็ใช้ต่อกันไปบำรุงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ลองใช้มาเรียบร้อยแล้วความเปลี่ยนแปลงที่เห็นนะคะกับที่ได้เนี่ยก็คือผิวหน้าดูแล้วแบบยังดูเด็กมากเลยแต่จริงๆอายุ
ใช่ ใช่ค่ะ
21 แล้วนะผิวดีขึ้นมากคือปัญหาอันนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องผื่นเรื่อง
ใช่ค่ะ
เรื่องสิว
สิวความมัน
ใช่ค่ะ
มากกว่า
ค่ะ
นะคะมีอาการแพ้ไหมกลัวแพ้ไหมบางคนแบบว่าเป็นคนแพ้ง่ายยิ่งเป็นคนเป็นสิวเนี่ยนะคะเวลาจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องกลัวมากระวังมากค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ถามว่ากลัวไหมก็ตอนแรกก็กลัวค่ะแต่พอลองใช้มาก็เห็นว่าดีขึ้นก็เลยก็คือว่าใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ไม่มีไม่เกิดผล
ใช่ค่ะ
ไม่แพ้ไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่แพ้ไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ขอเพิ่มเติมนะคะในส่วนของการแพ้หรือไม่แพ้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลอย่างที่เราจะทราบกันดีว่าผิวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผิวอยู่ในสภาวะต่างกันอายุต่างกันวัยต่างกันนะคะแล้วก็ความเครียดต่างกันในส่วนนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพผิว
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีใบจดแจ้งจากอย.
อืมค่ะ
นะคะและที่สำคัญนั้นนะคะจะเป็นส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติเกือบ 100% เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้อย่างน้อยๆเลยก็คือได้รับการรับรองอย่างถูกต้องได้มาตรฐานไม่ต้องกลัวแพ้และยิ่งทำจากธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่จะแพ้เนี่ยคือน้อยมากถ้าจะเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือใครที่กลัวแพ้ง่ายเป็นคนแบบขี้กลัวไม่อยากลองอะไรใหม่ๆอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยมาลองได้เพราะเป็นจาก
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติน่าจะแบบโอกาสน้อยมากที่จะแพ้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวถ้าเราเป็นสภาพผิวไหนแล้วก็เลือกอย่างที่คุณวนิดาบอก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเลือกได้หมดเลย
ทั้งหมดนี้นะคะจะมีทุกสภาพผิวให้คุณเลือกที่จะอยู่ในนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทั้งเซตเนี้ยจะเป็นเซตสำหรับดูแลผิวของคนไทยที่อยู่ในเขตร้อนโดยตรง นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยใช้ของ จาก
เมืองนอกดีกว่าหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> นะ เพราะว่าของเราของคนไทยเราก็จะทำผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผิวแถบเมืองร้อนเนาะแต่ส่วนของเขาอาจจะทำสำหรับผิวเมืองหนาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบเขา
ก็ต่างกันนะจริงๆแล้วเพราะอย่างถ้าเป็นของเมืองนอกบางทีอาจจะมีแบบว่าอากาศเขาจะหนาวเขาอาจจะเน้นไปที่ทำให้แบบหน้ามันมากขึ้นแต่อย่างคนไทยเนี่ยหน้ามันง่ายมลภาวะเยอะอันนี้ก็น่า
ใช่
ค่ะ
จะตอบโจทย์สำหรับคนไทยได้เป็นอย่างดีสำหรับการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้เห็นผลิตภัณฑ์แล้วโอ้โหน่าใช้มากเลยนะคะแล้วก็มีตัวอย่างผู้ที่มีโอกาสได้ใช้จริงรวมถึงเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยมาแนะนำด้วยตัวเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้ววันนี้กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
Pure Health จาก
ค่ะ
Joy and Coy ค่ะช่วงสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากอะไรดีกว่านะคะเริ่มจากผู้ใช้จริงและกันหลังจากที่ใช้มาแล้วฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนิดนึงละกันค่ะ
ก็คือขอเชิญชวนนะคะให้ผู้ชมมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pure Health นะคะ ก็คือไม่คือปัญหาทุกปัญหาของหน้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างตัวหนูเองเนี่ยที่มาใช้ก็เพราะว่าด้วยปัญหาเรื่องสิวเรื่องกระเรื่องฝ้าด้วยอะค่ะ แล้วก็เรื่องความมันนะคะ ก็เลยถึงได้มาทดลองใช้ในตัวนี้ ถามว่าดีไหมคะ ดี 100%เลยค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ ให้มาลองใช้เพียวเฮลด้วยกันค่ะ
ค่ะเอาล่ะค่ะแล้วคุณวนิดาล่ะคะมีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมเชิญค่ะ
ก็อยากฝากกับท่านผู้ฟังนะคะทุกท่านนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐานนะคะถูกต้องตามอย.นะคะแล้วก็ณปัจจุบันนี้เครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะหรือเรียกว่าครีมเถื่อนนะคะค่อนข้างระบาดเยอะนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยพลาดพลั้งเข้าไปใช้ในส่วนตรงนั้นแล้วอาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยแย่ไปเลยนะคะเหมือนกับเป็นกระเป็นฝ้าถาวรนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคะเรียนเชิญมาใช้ Pure Health นะคะเพราะว่าอย่างน้อยของเราก็มีความปลอดภัยนะคะให้กับท่านผู้ฟังนะคะได้สบายใจในการใช้ครีม
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษทั้งสองท่านด้วยนะคะให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะที่สำคัญก็คือซื้อใช้แล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นสมาชิกได้ราคาพิเศษแล้วก็ได้ PV ด้วยอาจจะต่อยอดเกิดเป็นธุรกิจขึ้นได้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่บริษัท Joy and Coin Corporation นะคะโทรมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เบอร์ call center ของเรานะคะ 029755858 ค่ะหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ www.coin.co.th และ www.world-jc.com นะคะใครที่อยากมีสุขภาพผิวหน้าที่ดีนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวนะคะต้อง Pure Health ค่ะวันนี้หมดเวลาของตอนและช่วงของรวยเลือกได้แล้วนะคะเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ